ฮัลโหลก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะฮะสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Heroes of Newerth หรือว่าเกมฮอนนั่นเองนะซึ่งวันนี้ผมก็มาอัดคลิปหลังจากที่ stream ไม่ได้นะ stream มีปัญหาก็มาอัดคลิปให้ดูกันก็ถือว่าเป็นการชดเชยไปในตัวก็วันนี้มาเล่นฮีโร่ลอร์ดสโตนนั่นเองหรือว่าโดเดสโตเน่ซึ่งมันอ่านว่าลอร์ดสโตนนั่นแหละถูกแล้ว วันนี้มาในร่างอวตาร EA หรือว่า shrapnel นั่นเองคือชื่อของมันนะเท่มากเลย shrapnel
Out of the way.
นี่ก็เป็นตัวเขาเรียกว่าตันๆนะดูตันๆแล้วก็มีหอกใหญ่ๆอย่างเท่แล้วก็มีดวงตาสีแดงผมว่ามันเด็ดนะอวตารตัวนี้ก็เพิ่งเปิดขายไปก็เลยไม่ใช่เปิดขายสิเพิ่งเปิดได้จากกล่องปิงโกะมาก็เลยเอามาลองสักหน่อยอะโอเค จะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันเลยสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะผมว่ามันเป็นฮีโร่ที่โหดพอตัวแหละแต่ว่า มันค่อนข้างจะเล่นยากไปหน่อยนึงเพราะว่า ulti มันกะไม่ได้แน่นอนคือมันต้องรอ5วิแล้วก็เข้าไปกลางวงเพื่อทำการระเบิดออกมานะซึ่งมันก็ยากแหละโอ้โหแล้วเจอคารามิตี้อะตัวกัดกดเลนขั้นเทพอย่างนี้
Until Malekith says
ว่าโลกนี้อยู่ลำบากละ โอ้แล้วคารามิตี้เนี่ยจะโหดนะดูจากทรงแล้ว
armor like this.
นี่ดีนายไปเลย
This day,
สำหรับฮีโร่ตัวนี้ผมจะเป็น skill 1ไว้ก่อนนะแต่ว่าเราจะเป็น skill 2นำมะเพราะมันทำ damage ได้ รุนแรงมากที่สุดนั่นเอง skill 1เราเอาไปแค่1พอตอนแรกๆเอาไปเอาตัวรอดอะไรอย่างนี้แต่เราจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่หรอกก็ใช้แหละไม่ค่อยได้ใช้ในการทำ
These are numbered.
damage เท่าไหร่หรอกต้องพูดให้ถูกอย่างนี้แล้วผมก็จะเป็น skill 2เลยฮะทำ damage เลย skill 3เราจะไม่ up ช่วงแรกๆนะเพราะมันทำให้แค่ 35% กับการโจมตีแค่1ครั้งเองซึ่งผมว่าไม่คุ้มอ่ะโดนตีครั้งหนึ่งมันก็หายไปแล้วอ่ะ ค่อยไป up ตอนหลังๆจะดีกว่าเราเน้นเป็น skill 1กับ skill 2เพื่อทำ damage จะ work กว่านะ
I fear neither the living nor the dead.
โอเค
Gotta be kidding me.
พยายาม last shot creep ให้ได้ทุกตัวอย่างนี้จะเป็นผลดีต่อเราเยอะเลยฮะ
Like this.
skill มันแรงมากแต่ mana มันใช้ค่อนข้างเยอะนะ skill 1นี่ควรจะเก็บ skill 1ไว้ใช้แบบยามจำเป็นดีกว่านะจะไม่ใช้เข้าไปอย่างเงี้ยจะไม่ใช้ต่อ skill 2ก็จะใช้ต่อจะคุ้มกว่า และ skill 3นี่ก็สามารถ combo กับ skill 2ของเราได้เหมือนกันนะ แต่ว่าเราไม่น่าจะมีชาร์จเหลือใช้ฮะ เนี่ยก็ใช้ไปเลย skill 2โอ้ โห item ชิ้นแรกเราจะออกเป็นขวดก่อนนะเพื่อมาเร่ง mana นะในช่วงแรกๆโอเคแล้วผมจะทำอะไรสักอย่างละ อย่างนี้ไม่ดีแน่นอนนะก็ต้องทำอะไรสักอย่างอย่างนี้แล้วแหละ นี้เราจะเสียเปรียบมากแล้วตอนนี้แต่เรามีขวดนะเราสามารถสวนเขาได้อยู่ดีละ ถ้าเขาไล่ตามเรามาเราสวนสบายเลยฮะ อันนี้เราน่าจะตามได้อยู่นะ ไม่น่าจะตามได้น่าจะฆ่าได้เลยด้วยอะ แล้วก็บัสลัดไปเรียบร้อยแล้วจากการที่ artillery มาสอนเราอะผมก็ไม่เห็นใน map หรอกผมก็เห็นเขายิงมาพอดีนั่นแหละ ก็เลยผสมลงฆ่าได้เลย เอาตรงๆนะผมลืมดู map ด้วยตะกี้มัวแต่ดูตัวเองว่าจะทำอะไรต่อไปดี รู้สึกว่า rune จะเป็น rune ล่างนะ rune บนไม่เห็นว่ามีใครเก็บไปอะ
Get this out
ว่า artillery ไปตัด rune บนใช่ไหมถ้า rune มันอยู่ข้างบน artillery ก็ต้องเก็บไปแล้วแล้วมันก็ต้องขึ้นให้ดูแล้ว แต่ว่าไม่มีคน
nor the
ไม่มี rune ตรงนี้ขึ้นนะมันไม่มีขึ้นว่าใครได้ rune อะไรไปก็เลย เป็น rune ล่างแน่นอนนะแล้วก็ดูจากเลนล่างว่าไม่น่าจะมีใครมาตัดนะ
We're not
ตามนั้นเลยฮะ
Malikan says we are.
เฮ้ยแล้วผมปิดไมค์เพื่อนทิ้งไว้ เพราะว่าจะอธิบายในช่วงแรกเห็นเขาพูดไมค์กันอยู่ก็เลยแบบอยากปิดไว้ก่อนแสดงว่าตะกี้เขาต้องบอกผมนะเฮ้ยบวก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 อะไรอย่างนี้มาช่วยแล้ว อะไรประมาณนี้แต่ผมก็ไม่ได้ดูหรอก อันนี้ผมว่าผมน่าจะฆ่าได้ ไม่ได้ละมีรองเท้าวะ ถ้ามีรองเท้านี่เราน่าจะเข้าไปฆ่าเขาได้ข้างในบ้านเลยทีเดียว แต่เขามีรองเท้าอะไม่เป็นไรใจเย็น ปุ๊บนี่ ไม่ต้องรีบ skill วะยังไงเราไล่เขาไม่ทันอยู่แล้วอะ
Neither the living nor the dead.
รออีกสักรอบดีกว่านะ รอบหน้ามี double ด้วย น่าจะไหวอยู่ แต่ใช้ mana ถึงเยอะนะ180ไปแหละ แต่พออยู่วะ แต่ก็เสี่ยงตายเหมือนกันนะเนี่ย
You've got to be kidding me.
กด double แล้ว skill ไปเลยปุ๊บนี่ฮะปุ๊บ skill 2ไปจะได้ cooldown มาไวๆอีกทีเดียวอีกทีเดียวไม่ทันละถ้าไม่ทันผมตายอะ
These are numbered.
ถ้าไม่ทันผมตายอะนั่นนะฮะเป็นจะถอยก็ไม่ได้แล้วจริงๆนะตะกี้ เขาหันมา skill หนึ่งผมก็ตายอยู่ดีอะถ้าจะถอยคือมันเป็นอะไรที่เสี่ยงมากนะ skill 2ก็ทำให้เลือดตัวเองหายไปด้วยนะแต่ว่าตะกี้ใช้ไม่ทันนะกะพลาดไปก็เลยแบบโง่ๆเลยฮะแบบโง่ๆเลยอะ นี่รีบบ๊อบมาบนมาช่วยเพื่อนโอ้โหแล้ว ช่วยเอาไว้ได้อะ artillery ช่วยบล็อกให้เพื่อนแล้วก็ skill 2ยัดไปเลยอย่างนี้ได้เลยฮะ น่าเสียดาย
ยืนเลนให้แป๊บ
ตะกี้ไม่น่าตายเลยอะ รีบถอยดีกว่านะ ไปช่วยเลนอื่นต่อดีกว่าโอ้แล้วเลนล่างเราก็ kill ไปได้อีกตัวหนึ่งฮะ เป็นการประสานงานของดังเคนมาเตอร์กับสลิเตอร์ซึ่งเลือดแดงจะเดินกลับบ้านไปแล้วนั่นเอง ก็คารามิตี้เวล7เลยนะจริงๆ ควรจะไม่ได้เวลด้วยซ้ำไปฮะตะกี้นี้แต่ดันไปตายให้อ่ะไม่เป็นไรแล้วกันอะไรมันผ่านไปแล้วก็ ผ่านไปลืมๆไปอะ จริงๆไม่ควรจะหิวในป้อมขนาดแล้วว่ามันเกิดจากการคาดการณ์ผิดอะ เคยทำให้เกิดการหิวไปขนาดนั้นนั่นเองแต่จริงๆไม่ควรบ้าขนาดนั้นนะเอาชัวร์ๆน่าจะ work กว่า
What are you waiting for?
ควรจะออกเป็น PK item ชิ้นแรกก็ได้แบบเข้าไป ulti เลยนะไม่ต้องรอถึง5วิเลย จริงๆ skill หนึ่งมันก็ได้แหละมันค่อยใช้ skill หนึ่งเข้าไปได้ใช่ไหมหลังจากกด ulti แต่ว่าถ้ามี PK จะชัวร์กว่าเยอะเลยฮะ skill หนึ่งเนี่ยถ้าเขาเห็นประมาณนี้วิหนึ่งเขาอาจจะถอยเอ้ยตัวจริงใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ulti เลยจังหวะนี้ ulti เอ้ย ulti ทำไมก็ไม่รู้อะตายแล้ว เป็นอะไรที่ fail มากแต่ไม่เป็นไรอะแต่เพื่อนเพื่อนติ๊กมาแล้วแต่ยังไงดี เรามี regen อยู่แล้วจะทันหรือเปล่าแต่ว่าเบอร์เซอร์เบนซิงตันสามารถหนีได้ไงแต่ว่าเหมือนจะโดน
ตีกันไปกูฟาร์มต่อ
slow อยู่หรือเปล่าวะ
ไป
ยังไงก็ skill หนีไปเรียบร้อยแล้วดูจากต้นไม้ที่พังไปนะ สำหรับ item ชิ้นแรกที่ผมจะไปแวะไหนแล้ว ผมจะไป PK หรือว่า Portal Key หรือว่า Blink เป็นชิ้นแรกไปเลยนั่นแหละ ไอ้พวกขวดนี่ไม่ต้องออกเด็ดขาดแล้วขวดแลกเลือดขวดแลก mana อะไรเงี้ย ไม่ดีเลยจะทำให้เสียเงินโดยสิ้น แบบเรียกว่าอะโดยใช่เหตุอะไรประโยชน์มากแล้ว
มีอยาก
ไม่คุ้มนะ
ชวนไปนั่งเล่นซิลเซฟนอก
จริงๆออกไอ้แค่ bottle วันนี้ก็คุ้มมากๆแล้ว
คุณลองเล่นไอ้นี่ไอ้ที่ชวนอะเซิร์ฟฮ่องกงหรือไต้หวันอยู่อะ
เนี่ยแล้วเพื่อนเราก็พูดอะไรกันก็ไม่รู้ว่าผมว่าไม่เข้าใจ
ใจลอยๆ ก็โอเคนะไม่ได้ยากอะไร มันติดว่า
แล้วไมค์ช็อตด้วยอะขอเปลี่ยนก่อนแล้วกันนะ
มีแป๊บนึงเอารองเท้าก่อน
มันจะคุยกัน
เอาวิทเลนะ
จริงๆ อาการไมค์ช็อตสามารถแก้ไขได้อะ
เฮ้ยเข้าไปเปิดเลยเข้าไปเปิดเลย
ลองไป search หา Google สักโอ้เราได้แล้วนะ คารามิตี้ไปล่างนะระวังด้วย เหมือนจะได้ rune ถ้าได้ rune haste ตายหมดเลยนะ ไม่รีบถอยอะ
Says we are.
แล้วก็เตือนเพื่อนไว้อะ ระวังคารามิตี้ไปล่างชัวร์ๆแล้วรอบนี้ หายไปยาวเลยฮะ เหมือนจะอยู่เลนไม่ได้เราต้องหาอะไรทำสักอย่างหนึ่ง แต่เพื่อนบอกว่าเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่ในป่าก็น่าจะสบายใจนะฮะเราสามารถพ้นจากการ gank ได้แน่นอน ก็บอกเพื่อนสักหน่อยหนึ่งว่าเราเห็นใครอะไรอย่างนี้เนี่ย
เจน
ชัดเจนแล้ว ได้ rune อะไรวะเดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน เป็น rune บนหรือเปล่า เพราะว่าคารามิตี้ไม่ได้ออกขวดแล้วรู้สึกเฮ้ยแต่ว่าน่าจะได้ขวดแล้วเพราะผมไปฆ่าอ่ะแล้วเป็น rune บนนะรอบนี้ โอเคแล้วก็ได้ PK เป็นที่เรียบร้อยแล้วในนาทีที่6เท่านั้นเองนะ ในโหมด CM โหมดก็ถือว่าเร็วแหละนี่เรายังไงดีดออกไปโอ้แต่ว่าเจอทุก skill อย่างนี้ฮะแล้วเราจะวิ่งไปทันหรือเปล่า ผมจะ PK รอบแรกไปก่อนนะ แล้วก็มาเก็บ rune แต่ว่าเราจะวิ่งกระจัดไปดีไหมหรือว่าเราจะวิ่งมาทางนี้ดี เราวิ่งมาทางนี้แหละฮะถูกแล้ว แล้วก็ skill ขึ้นไปเลย skill ขึ้นไปได้อยู่ แต่ว่ายังไงดียังไงดี skill ไปก่อน เอาใครดี เอาคารามิตี้แล้วกันอ้าวคารามิตี้ตายแล้วน่าจะไปเอาเซอร์เบนซิงตันนะ เห็นเซอร์เบนซิงตันหายไปจาก map แล้วตะกี้ น่าจะคิดว่าโคนอสเก็บไปได้แล้วแต่ว่าเปล่าเลยโคนอสไม่ได้เก็บเซอร์เบนซิงตันไปนะ เห็นโคนอสยืนวนๆแถวนี้ก็คิดว่าฆ่าได้แล้ว ก็เลยแบบไปเลือกเป็นคารามิตี้ดีกว่าแต่ว่าก็อ่อนหมดเลย ไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลยตะกี้
มานามารีมาไปดาว
เฮ้ย มีเพื่อนมีรีมานาด้วยฮะ
กำลังประดักซุ่ม
ยังไงฮะ ยังไงฮะ ยังไงฮะปึ๊บ
อือหือมาไปแก๊ส
มันติดไปเลย skill 2ไปฆ่าหนึ่งตัวก่อน แล้ว2วิ3วิ4วิ5วิกระโดดมาตูม โอเค สวยงามฮะ ต้องชมดังเคนมาสเตอร์ที่กัดจังหวะได้สวยงามมาก แล้วเตะกลับมาอีกทีนึงนะ ทำให้เราฆ่าได้แบบง่ายๆเลย สำหรับ
แม่งเอ้ยกูทีเดียวน้ำตากูร่วงเลยอ่ะ
item ที่จะออกต่อไปก็เลือกได้หลายทางเลยครับถ้าสมมติว่าอีกฝ่ายตีเยอะๆอย่างเงี้ยเราก็เลือกเป็นโลบ็อกเลยแต่ถ้าว่าอีกฝ่ายมี skill แรงๆเยอะๆอย่างเงี้ยเราก็จะออกเป็น Barrier Idol ได้เลย แต่ว่าผมจะไม่ออกอะ ผมจะออกเป็นไอ้นี่เลย เป็น เดี๋ยวดูก่อนนะ Hex นะ Hex แต่เพราะผมว่า Hex น่าจะ work สุดแล้วสำหรับตัวนี้ไม่ก็ม็อกหรือว่าพวกหัวใจ Blade Mail นี่ก็ work นะ work มากๆแล้วแต่ Codex นี่ก็ <laughs> ไม่แนะนำให้ออกแต่มันก็ดีแหละ มันก็ดีอยู่ ในแบบของมันอะ <laughs> โอเค ตอนนี้ก็มีเกาะขึ้นมาแล้วจาก skill 3นะมี1ชาร์จก็มี1 อัน
ไม่มีใครเจาะเกาะนะ
เนี่ยเราใจเย็นๆนะ
ตามมาก่อนเร็วมาก
บิงไปก่อนปุ๊บอย่างนี้ฮะเราค่อยไม่ต้องรีบ skill นะ
ไปรวมนะแต่
เราค่อย skill อย่างนี้จะดีกว่าแล้วก็ skill โอ้โหกด ยังไงดีแต่ว่า slow ได้น่าจะไม่รอดอยู่แล้วอย่างนี้ปุ๊บโอเคก็เป็น
ไม่จะเล่น ต้องสายฟ้าเจาะเกาะไง
ulti ไปเลยจังหวะนี้ โอ้โห creep มาตีพอดีโอ้ต้องปล่อยเพื่อนตายแล้วอย่างนี้
ฝั่งนั้นตัวมันมาหลายตัว น่าลองเล่นดู
แต่ว่าอาจจะช่วยได้ก็ได้นะ อาจจะช่วยได้ก็ได้อะอย่างนี้โอ้โหแต่ว่าตายไปละดีละนี่ฮะโอ้ยทีเดียว ถ้าเรา skill ไม่ได้ skill ไม่ได้ ถ้าจะ skill ไปฮะยังไงก็ตายอยู่แล้ว <laughs> เป็นการตัดสินใจที่พลาดมากเลยเพราะว่า skill 2มันจะทำให้เลือดเราเสียไปด้วยแต่ว่า Blacksmith มี stun มากพอดีนะเสียดายก็เลยตายคู่ไปเลยนะ ผมว่าผมเอาเป็น Barrier Idol น่าจะ work อะเกมเนี้ย
ศัตรูหายไป
น่าจะช่วยเพื่อนได้เยอะเยอะมากๆเลยอะ อือฮึตามนั้นเลย
ศัตรูหายไป
ถ้าอีกฝ่ายมีตัวตีแรงๆอะไรแล้วก็ออกเป็นนี่น่าจะ work กว่านะโลบ็อกอะไรเงี้ยแต่ว่าดูจากฮีโร่อีกฝ่ายนี่ skill มาเต็มเลยอะ ก็เอาขวานทิ้งเลย แล้วก็ออกมาเป็นนี่เลยปุ๊บ เดี๋ยวเราจะไปเลนบนนะทีมเรา ก็ตามไปผสมลงด้วยแล้วกันเผื่อว่าจะมีประเด็นอะไรเกิดขึ้นนะ นี่อะไรไอตัวดีมาแล้วพี่เตี้ยของเราไม่ใช่พี่เตี้ยละอย่างนี้บวกได้อะ เรา ulti เราดูชงไปก่อนนะดูทรงดูทรงดูเชิงนั่นแหละปุ๊บ พอใกล้ไปปุ๊บนี่ฮะแล้วก็ฆ่าเลยปุ๊บโอเค
แม่งบวกกูเต็มๆเลย
สวยงามแต่ว่าไม่น่าจะมี ulti หรอกมั้งแล้วต้องจำไว้อย่างหนึ่งนะคือหลังจากที่เรา ulti ไปแล้วนั่นเองมันจะทำให้เราเกาะโดนโหโดนทุก damage 100%เลยฮะสวยแล้วแต่ไม่น่าตายแล้วเพราะมันถึกขนาดนี้แหละ อ้าว skill เล่นนะโอเค ผมก็ไม่รู้การทำงานของแบบว่าเราสามารถกระโดดไปได้ไกลแค่ไหนเหมือนกันนะลอร์ดสโตนเนี่ยคือ skill หนึ่งมันงงมากเลย อันนี้ใครรู้ก็บอกได้ว่ามันทำงานยังไงนะบางทีก็พุ่งไกลบางทีก็พุ่งใกล้หรือว่ายังไงวะ
ถ้ากูออกเจาะเกาะแล้วเข้ากูจะติดเจาะเกาะ
ขอรู้นะไม่ทันแล้วอ้าว ทันนะไม่เก็บอะ
อันนี้ไม่มั่นใจว่ะกูลืม
เพื่อนไม่ได้เก็บไปอะ โอเค ผมก็ได้เป็นนี่มาเรียบร้อยแล้วตอนนี้ได้เป็นไหนว่า Shaman Headrest นั่นเองอะ ก็ทำให้การเวทได้เยอะมากๆเลยอะตัวนี้ก็จะถึกยิ่งไปอีกอะยิ่งเรายืนในวงปะทะได้นานเท่าไหร่ หรือว่าโดนเปิดได้นานได้ก่อนเท่าไหร่ก็ยิ่งจะโหดเท่านั้นนะ
กายจะออกอะไรนะ
โอเค
ไอ อาร์เทมี่ถ้ายิงเจาะเกาะไปอ่ะ
ผมก็จะทำเป็น Barrier Idol เลยแล้วกัน
มันจะเจาะไหม ถ้า skill อ่ะ
ได้ช่วยเพื่อนได้เยอะมากๆในจังหวะปะทะนะ
ไม่นะ
เพราะแม็กบัสขย่มมาก็แทบจะไม่มี damage แล้วถ้าเรากดถูกจังหวะนะ
อ๋อไอเจาะเกาะเหรอ เออ
บวกได้นะบวกได้นะนี่ฮะเรา ulti เข้าไปก่อนเลยฮะ
ไม่
เล็งให้ดีๆเล็งให้ดีๆอะปุ๊บโดน2ตัวหรือเปล่ายังไง ยังไงดีโอเคโอเคโอเคอีกทีเดียว โดนเทคอยู่แต่ว่าฟาดไปได้อะแล้วข้างหลังบวกกันอยู่โอ้โห เหมือนจังหวะไม่ดีแต่ว่าเรามีทุกอย่างเต็มเลยฮะเรามี skill หมดเลยนะ เราน่าจะฆ่าเขาได้ไม่ยากอะเรา skill ไปสวยๆอย่างนี้อ้าวและอีน่าแบบนี้จะทำให้เซอร์เบนซิงต้ามี skill กระโดดหนีหรือเปล่าแต่ว่าไม่เป็นไรอะใจเย็น เราตามไปได้อยู่นะ แล้วไปไหนวะไปไหนแล้ววะ เดินดูทรงไปก่อนน่าจะอยู่ข้างในเนี้ยไม่น่าจะไปไหนได้ไกลนะ
มันงอนละถ้าแม่งจะซ้อนกันขนาดนี้นะ
แต่ว่าไปไหนกันเราก็ไม่รู้อะ คือจริงๆไม่น่าจะไปได้ไกลขนาดนั้นนะในเวลาแบบนี้แต่ว่า หายไปแล้วอะไม่รู้ว่า warp หรือเปล่าน่าจะ warp ไปให้เดาอะเพราะผมเดินแบบนี้มันต้องเห็นในแถวนี้ดิแต่มันไวกันไปผมว่ามัน warp อะไม่น่าจะวิ่งแหละ
You gotta be kidding me.
เคได้ rune ไปอีกแล้ว
Get those feet to moving.
ก็พยายามครอง rune ให้ได้อะเราจะได้เปรียบมากๆนะการได้ rune มาก็ ดูจาก rune แล้วรู้สึกว่าจะได้พวก double เยอะเป็นพิเศษละเกมนี้ double damage illusion ยังไม่ได้ haste เลยนะ น่าเสียดายอะนี่เรารอเจนเย็นนะเราเปลี่ยนเป็นรองเท้าเซ็งไว้แล้วกด rune ไม่ใช่กด rune กดขวดนั่นแหละกดใช้ rune นั่นแหละแล้วก็ตัวปลอมไปฮะจะได้เลือดที่เยอะขึ้นเห็นไหมถึงว่านิดนึงก็ตามเถอะนะ
กูต่อแล้ว
และน่าจะรู้แล้วเป็นคาลามิตี้เดินมาอย่างนี้
อย่ากู Berserk กูยังไม่ได้เลยขอกัน
โอเคฮะรีบ blink ออกให้ไวเลยฮะจังหวะนี้นะ เพราะว่าเราอยู่ในหมู่บ้านนี้คนเดียว <laughs> จะรอดได้ไงล่ะมันไม่ได้ถึกอะไรขนาดนั้นอะมันถึกก็แหละแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นเทพเจ้าแบบใครฆ่าไม่ตายอะไรอย่างนี้นะ บวกได้ครับบวกได้นะเนี่ยผมก็กด ulti ไปเรียบร้อยแล้ว
พร้อมพร้อมพร้อม
ปึ๊บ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  ได้ตัวเดียวแต่ไม่เป็นไรฮะระเบิดโดนหมดระเบิดโดนหมดแล้วโดนวิสเลอย่างนี้กด skill 2โลโลวิสเลตายไปแล้วหนึ่งตัวกดนี่ฮะกด barrier จะทำให้เราไม่โดน damage ในช่วงนี้แล้วเรายังไงต่อดีมีใครอีกไหมมีใครอีกไหมเหมือนจะยังมีไอ้นี่อยู่ฮะ
กูว่าเล่นกันแบบนี้ไม่ต้องมีกูก็ได้มั้งเนี่ย
ปึ๊บอ่ะจะทันหรือเปล่าโอ้โหไม่ทันนะเอาทันนะ ผมคิดว่า เขาจะมี stun มาก่อนแต่ว่าเขา stun หนีไม่ทันแล้วก็ genocide ไปได้ฮะช็อตนี้นะ
มึงดูมันบวกกัน 4-5 ไร้ค่าเลย
ก็พยายามเข้าไปวงในให้ได้ฮะกะ ระยะเวลาการ blink ให้พอดีกับ ulti ของเราประมาณเลข3เลข4นั่นแหละแล้วค่อย blink เข้าไปแล้วค่อย skill 1อะนะจะทำได้ มีประสิทธิภาพมากๆเลยครับ สำหรับเกมนี้นะผมจะออกเป็นนี่ดีกว่าครับม็อกนะแต่ปกติถ้าสมมติว่าไปเล่นเป็นแบบอีกทีมนี่เก่งๆมากๆเลยมีตัวหนึ่งที่แบบเอาไม่ลงจริงๆแบบกระโดดไปไกลมากเลยแต่ว่าอันนี้เขาเวลเท่ากันใช่ไหมคือกรณีนี้ผมว่าผมออกเป็นพวก Mask of Brilliance จะดีกว่าจะทำให้เราได้เปรียบยิ่งขึ้นในจังหวะปะทะนะคือจะเผา damage ได้มากขึ้นนั่นเองแต่ถ้าอีกฝ่ายมีตัวที่เก่งสุดๆจริงๆผมแนะนำให้ออกเป็น Hex หรือไม่ก็ออกเป็น Hellflower ก็ได้อะ อุปกรณ์การตีไม่จำเป็นนะหรือออกเป็น Demonic Breastplate ก็ไม่ผิดนะ Frost Will Plate Behemoth Heart อะไรพวกนี้น่าจะช่วยได้เยอะมากๆเลยฮะ ประมาณนี้ล่ะมันไม่ต้องตีเท่าไหร่อะมันอาศัย skill 2เรื่อยๆนะเพราะ cooldown แค่7วิเอง ทำ damage ได้ถึง420เลยทีเดียว โอเคก็เก็บตังค์ออกนี่นะฮะ มอกออฟบิลเลียนนี่แล้วบวกได้ครับบวกได้นะ เอาวิสเลก่อนดีกว่าครับรอบนี้เอาวิสเลก่อนดีกว่า แล้วโดน stun แต่ว่าฆ่าได้อยู่ดีฮะเราวิ่งมากด barrier idol แต่ไม่ทันแล้วหรือเปล่าน่าจะทันอยู่มั้งพยายามกดตอนบวกจะได้ผลมากที่สุดนะอย่าไปกดก่อนนะเพราะมันอยู่ได้แค่เนี่ย4 วิ 3 วิก็จะหมดแล้ว แล้วก็ skill ไปเลยอีกทีนึง โอเคฮะ เหมือนจะค้างเหมือนจะ lag ไปนิดนึงแต่ว่าน่าจะทันอยู่ฮะเพราะว่าเรามี blink นั่นเองปึ๊บอายุ2ไปเลยโอเค
Hat-trick.
แฮตทริกสวยงามฮะ
Genocide.
แล้วก็ genocide ไปได้อีกรอบหนึ่งเลยนะ โอเคก็ประมาณนี้ครับวิธีการเล่นฮีโร่ลอร์ดสโตนหรือว่าโลเน่สโตเน่
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
เรียกแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะ มันก็ไม่ญี่ปุ่นเท่าไหร่หรอก โอเคแล้วอีกฝ่ายเหมือนจะโหวต concede มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะแล้วยังไงต่อช่วยเพื่อนก่อนดีไหม เนี่ยแล้ว skill 2ไปโอเคไม่ตายโอ้โหถึกเหมือนกันนะเนี่ยเราน่ะ โอเคแล้วอีกฝ่ายก็ concede ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ ประมาณนี้ครับวิธีการเล่น lodestone อาคลิปอาจจะสั้นไปหน่อยหนึ่งนะ ก็ลองไปฝึกหัดเล่นกันดูได้นะสำหรับฮีโร่ lodestone ตัวนี้นะ ก็ประมาณนี้แหละฮะ อย่างที่บอกไปเลยวิธีการออก item หรือวิธีการเล่นก็เทือกๆนี้แหละไอ้ขวดนี้ห้ามออกนะ ห้ามออกเด็ดขาดเลยก็ขอบคุณเนี่ยคนนี้ ก็ขอบคุณมากครับที่มาดูกันตั้งแต่ต้นจนจบนะมารับชมอะไรอย่างนี้ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์นะครับและมีอะไรก็สามารถ comment กันมาได้นะก็อย่าลืมกด Subscribe ข้างล่างอ่ะข้างล่างเนี่ยปุ๊บดูตรงเนี้ย เพื่อติดตามคลิปใหม่ของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับนี่เดี๋ยวเรามาดูออร่า ulti กันดีกว่าไม่ใช่เอฟเฟกต์ ulti กันดีกว่าเป็นยังไงเป็นธรรมเนียมเป็นธรรมเนียมนี่ปุ๊บมาเรียกก่อขึ้นมาแล้ว1 2เหมือนจะค่อยๆอัดอั้นแล้วระเบิดไปที่ตู้มนี่ฮะน่าเป็นคนอย่างนี้เลยก็ตอนนี้จะโดน damage 100% เลยนะจากเกาะด้วยไอ้เกาะตรงนี้เกาะเวทคือไม่รู้ผลอะไรเลยฮะโอเคก็
The Hellborn have destroyed a Legion tower. A Legion barracks has been destroyed.
ไม่มีอะไรละ บ๊ายบายครับบายจ้าบายจ้าบ๊ายบาย <laughs> บายครับ